ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ ข้อเมื่อกี้เรียนแก้เองนะครูพิมพ์ผิด ก่อนให้หยุดคิดก่อนมีเพศสัมพันธ์ นักเรียนยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี นักเรียนจะคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง ก่อนที่มีเพศสัมพันธ์อันดับแรก กลัวอะไรมากที่สุด อนาคตการเรียนเสียใช่ไหมสอง ตั้งครรภ์ใช่ไหมถูกต้องเดี๋ยวผู้ชายตอบผู้ชายไม่มีตั้งครรภ์ได้แล้วผู้ชายยังตอบเลย นะสาม ติดเชื้อติดโรคเพศสัมพันธ์เมื่อกี้ได้ยินอะไรเอดนะ ติดเอด เขาบอกว่าก่อนมีเพศสัมพันธ์ให้เรียนคิดในเรื่องต่อไปนี้ให้คิดนะ หนึ่ง นักเรียน ก่อนที่ต้องการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยด้วยเหตุผลอะไร อย่างครูกับภรรยาครูเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย มีเพราะอะไรมีเพราะอยากได้ลูก นี่คือเหตุผลของครู ถามว่า เธอจะมีเพศสัมพันธ์เพราะอะไรเพราะสนุกมันสมเหตุสมผลไหมล่ะ สมก็ทำไป ถ้าไม่สมก็เธอคิดเองแล้วกันพอเธอโตแล้วเนี่ย นะเธอต้องคิดดูว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้น จะมีเหตุผลอะไรก่อนจะทำนะไม่ได้ทำแล้วค่อยคิดนะคิดก่อนทำ ว่าทำอะไร อันที่สอง นะอันที่สอง ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้ว เราทำร้ายใครบ้าง พ่อแม่ตัวเอง ญาติพี่น้องลงข่าวหน้าหนึ่ง โอ้โหดังระเบิดเลยไหมคราวนี้ โอ้โห ระเบิดตึ้มเลยระเบิดตึ้มเลย นะสมมติว่าเอาไม่ต้องเรื่องคดีข่มขืนนะสมมติว่าครูฆ่าคนตายดินายชยุทธแสนนามวงศ์ ฆ่าคนตาย โดยใช้มีดหั่นศพอย่างเงี้ยสมมตินะหั่นศพเธอว่านามสกุลครูดังทั่วประเทศไหมเนี่ย ดังมากญาติพี่น้องเห็นก็ต้องถามว่าเฮ้ยเห็นนามสกุลเนี่ยเธออยู่ใน หนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งเนี่ยเอาละเป็นญาติเธอหรือเปล่าโอ้โหรับรองญาติพี่น้องไม่รู้จะเอาหน้าไปที่ไหน นะชยุทธหื่นกามอย่างเงี้ย โอ้โหแย่เลย ฮะ สมมติ ถ้ามันเที่ยวคนอื่นเขาจะว่าครูไงครูว่าสมมติตัวเองไง แต่ต้องคิดถึงอะไรชื่อเสียงวงตระกูล นะครับ ทำอะไรต้องคิดก่อน เกิดตั้งท้องขึ้นมาเธอว่าสังคมไทยเนี่ยสังคมมันแคบนะ ในหมู่บ้านเนี่ยเกิดว่าท้องไม่มีพ่อขึ้นมาเนี่ยหัวบ้านท้ายบ้านรู้เรื่องไหมเธอว่า โอ้โห เขาจะปิดให้พอเธอซัดเลยแหละ นะฮะ ในซอยตั้งแต่หัวซอยท้ายซอยแล้วปิดซัดเลย ดังระเบิดเลยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้เพราะมันอันตราย ชื่อเสียงวงตระกูลสำคัญมาก เคยสุภาษิตคนจีนเคยได้ยินไหม คนจีนเขาสอนลูกหลานให้รู้จักบุญคุณผู้มี บรรพบุรุษ ครูพูดไปแล้วใช่ไหมเคยสอนไปแล้วใช่ไหม นะไม่เคยได้ยินเหรอ โฆษณาหนังไงโฆษณายาอะไรเนี่ยที่ว่าต้องขึ้นไปสีอะไรนะ สีซอป่ะหรือสีอะไรอ่ะ ให้ภรรยาฟังใช่ไหมทุกวันเห็นไหม แล้วก็ศพคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้รับอนุญาตห้ามไปแตะต้องเขาไม่ได้นะขุดฝังแล้วห้ามไปยุ่ง คนจีนทำไมมีการไหว้บรรพบุรุษ เขาสอนลูกหลานให้เกิดการเคารพบรรพบุรุษไงความเชื่อความเคารพบรรพบุรุษ ต่างๆเนี่ยเขามี มากเลย แล้ว คนจีนนี่เป็นคนที่ อาฆาตแค้นนะ10 ปีแก้แค้นยังไม่สายก็ยังว่าไง สุภาษิตจีนนะ อันต่อไปข้อที่3เนี่ย สมมติท้องขึ้นมาตั้งครรภ์ขึ้นมาเนี่ยใครรับผิดชอบ เกิดท้องขึ้นมาปั๊บโอ้ต้นเสาต้องรับผิดชอบให้เรา มันจะยอมไหมล่ะต้นเสาอ่ะ เธอเชื่อไหมว่าคนที่มีเพศสัมพันธ์กับเราสมมติวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยเขาจะรับผิดชอบเธอไหวไหมเรียนหนังสือด้วยกันน่ะ ไม่ไหวเขาจะอะไรกินทุกวันเขาขอพ่อแม่เหมือนกันเราก็ยังขอพ่อแม่ แต่ตั้งครรภ์ขึ้นมาเธอก็ซวย ใช่ไหมฮะบางคนบอกว่าไม่ตั้งครรภ์ค่ะเพราะหนูมีการป้องกันอ่ะเธอคิดว่าการป้องกันสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันก็เข้าประเด็นไหนอ่ะ มีหลายข้อเธอป้องกันก็จริง ต่อไปชื่อเสียงเธอเสียไม่ได้เกิดเขาจับได้ เสีย นะอันที่สามต่อมาก็คือถ้าเกิดว่าผู้ชายพูดต่อเธอจะเอาหน้าไว้ไหน นะสมมติอลิตาเนี่ยมีเพศสัมพันธ์เสร็จโอ้ยอลิตานะรอกับผู้ชายคนนั้นรอกับผู้ชายคนนี้เล่าทั้งหมู่บ้านเนี่ย แล้วใครอลิตาจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ได้ไหมต่อไปในอนาคต ผู้ชายคนไหนจะเอาเธอเป็นภรรยาล่ะคนนี้ เพราะว่าเธอปล่อยเนื้อปล่อยตัวผู้ชายไปเยอะแยะอย่างเงี้ยสมมุตินะ แต่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ต่อไป อันนี้ พวกเธอชอบพูดเสมอปัญหาโรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ เดี๋ยวขึ้นม.4 จะสอนเรื่องโรคติดต่อทางเพศเธอเห็นแล้วเธอจะโอ้โหแบบ ไม่อยากจะมีเพศสัมพันธ์อ่ะ เขาบอกว่า ถ้า คนจะมามีเพศสัมพันธ์กับเธอนะเขาบอกว่ามีคาถาอยู่5 ข้อ รับรองได้จะไม่เกิดการมีเพศสัมพันธ์เลย ไม่ใช่ คาถาคุณชยุทธนโมตัสสะไม่ใช่นะ <coughs> คาถา5 ข้อเขาบอกว่างี้ ป้องกันการมีเพศสัมพันธ์อ๋อคุณชยุทธมีคาถานะ เอาไปใช้นะ รับรองว่าเธอใช้5 ข้อนี้รับรองเธอไม่มีเพศสัมพันธ์เด็ดขาด สมมติครูเดินมาปุ๊บเป็นแฟนเธอบอกครูขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยอย่างเงี้ย ให้เธอใน5 ข้อนี้นะเธอใช้ปุ๊บรับรองได้เหตุการณ์ไม่เกิดขึ้น ข้อที่หนึ่ง เธอว่าอะไรเป็นยังไง ถ้าเขาขอมีเพศสัมพันธ์เขาลง ไม่ no ไม่ ผม รักจันจิรามากเลยครับ รักสุดหัวใจ เป็นของผมเลยนะครับเป็นการข้อผูกมัดตอบคำเดียวคือไม่แต่เวลาไม่ก็ต้องตอบให้นุ่มนวลนะ มันยังไม่ถึงเวลา ฮะไม่ได้ผมไม่ได้ ไม่ไปเพศสัมพันธ์กับมารดาเธอเถอะโอ้โหเงี้ยโดนมาโดนตบเลยนะเราต้องมีทักษะเขาเรียกว่าทักษะคำพูด
เอาไม่รู้จักกันตบกันได้ไง
คนรู้จักกันแฟนเธอสมมติแฟนเธอ นะก็บอกแล้วไงจันจิรา ผมรักคุณมาก นะแล้วคบกันมาหลายปีเป็นของผมเถอะนะเป็นการมัดจำไว้แสดงความรักอันสุดซึ้ง ใช่ไหมเธอจันจิราต้องตอบไม่ นะต้องตอบไม่ นะอย่าตอบนะไม่ปฏิเสธ ต้องปฏิเสธนะคาถาข้อแรกปฏิเสธตอบข้อแรกคือไม่เลย รับรอง นะถ้าพูดถึงกรณีที่เขาไม่ข่มขืนเรานะพูดในกรณีที่ว่าความเต็มใจนะตอบไม่เลย ครั้งที่สองเธอว่าควรทำยังไง เขาพูดปุ๊บไม่ต้องพูดอะไรเลย ลุกหนีเลย ไม่พอใจ เพราะการทำอย่างนี้ถือว่าดูถูกเราใช่หรือไม่ เธอจำไว้เลยนะถ้าเธอมีครั้งแรกนะเธอต้องมีครั้งที่2 3 4พอ มันก็จะมีไปเรื่อยๆเพราะนั้น ถ้าเขาพูดปั๊บเธอปฏิเสธเราก็ลุกหนีขึ้นไปเลยรับรองมีใครไหมจะเดินตาม <laughs> ตามไปเขาต้องง้อเราผู้ชายนะต้องง้อเราเพราะเขาผิด นะไม่ใช่ครับ ผมขอมีความพันหน่อยครับ ตรงไหนดีล่ะ นี่แสดงถึงความใจง่ายของเราใช่ไหม ผู้ชายจะหมดคุณค่ามองเห็นเธอนี่หมดคุณค่าเลยอันไหนผู้ชายได้มาง่ายๆนะโอ้โห ได้ง่ายก็ลืมง่ายได้ยากลืมยาก ไม่ได้เลยยิ่งไม่ลืมเลย นะครับ อันที่สาม ทำได้ไหมสองข้อที่ทำได้ไหม ง่ายไหมเนี่ย ง่ายนะอันที่สามตั้งสติ ตั้งสติ อย่าใจง่ายเนี่ยเขาตั้งสติ อีกข้อหนึ่ง จันจิลา เย็นนี้ ทุ่มครึ่งว่างไหมครับ สมมติเธอคนรักกันสมมติตอบว่าว่างไปเที่ยวกับผมที่ยอดเขาเรด้าหน่อยนะครับ นะ สมมติเป็นที่เปลี่ยวบนภูเขาดูทิวทัศน์สวยเป็นที่เปลี่ยว นะ จันจิลาบอกไป เนี่ยสมควรมาแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขานัดไปเที่ยวในที่เปลี่ยว อย่าไป รับรองเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้น บอกว่าจะไปเที่ยวไหนไปเที่ยวศูนย์การค้า โอ้โหรับรองมีใครไม่จะไปเอาอยู่หน้าที่เช็คที่คิดเงินน่ะ ฮะการมีเพศสัมพันธ์อยู่ตรงไหนร้านขายบุ๊กอะไรเงี้ยจะมีไหม ไม่มีฮะ เต็มไปหมดคนเต็มไปหมดอย่างเงี้ยไปเที่ยวที่มีคนเยอะๆนะฮะไม่ควรไปที่ลับตาที่เปลี่ยว นะฮะ พอที่เปลี่ยวมาเกิดความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้น ตัวนี้คาถา5ข้อเนี่ยทำได้ไหมนี่ เดี๋ยวตามมาอีกข้อหนึ่ง ไอ้ข้อ5ครูลืมพิมพ์แล้วนี่ นะ เปลี่ยนไป4ข้อแล้วเพื่อนใส่ครูลืมพิมพ์ข้อหนึ่งนะ ข้อที่5เดี๋ยวเพิ่มเติมให้จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวคิดให้เอาคราวนี้ทักษะการปฏิเสธ